ค่ะกลับมาอัปเดตข่าวบันเทิงต่างประเทศกันต่อนะคะ
ใช่แล้วนะคะมาดูกันดีกว่าแน่นอนนะคะการเข้าคอนเสิร์ตแต่ละครั้งเนี่ยมันก็ต้องมีการบอกว่าตรวจใช่ไหมว่ามีคนพกอาวุธหรือเปล่าเอาหงอาหารหรือยังไงแต่ว่าล่าสุดเนี่ยนะคะมีเหตุการณ์ค่ะยิงกันนะคะในคอนเสิร์ตของสามศิลปินดังจะเป็นยังไงบ้างไปดูค่ะ เกิดเหตุการณ์นะคะสุดระทึกค่ะ และก็ทำให้มีการหนีตายการจ้าละหวั่นเลยทีเดียวนะคะ กลางคอนเสิร์ตของสามแรปเปอร์ชื่อดังนะคะไม่ว่าจะเป็น ที ไอ นะคะยังจีซี่ค่ะ แล้วก็โยกอตินั่นเองนะคะที่ชาร์ลอตไนท์คลับค่ะที่นอร์ทแคโรไลนานั่นเองนะคะ หลังจากที่อยู่ๆเนี่ยก็มีเสียงปืนดังขึ้นในระหว่างการเล่นคอนเสิร์ตในเวลาประมาณหนึ่งทุ่มของคืนวันเสาร์ที่ผ่านมาซึ่งในเวลานั้นเนี่ยดิดดี้แรปเปอร์ชื่อดังอีกหนึ่งคนเนี่ยนะคะของวงการกำลังอยู่ในระหว่างการเตรียมตัวขึ้นโชว์อยู่หลังเวทีด้วยค่ะ เหตุการณ์ครั้งนี้เนี่ยทำให้มีผู้ที่ถูกยิงเนี่ยได้รับบาดเจ็บหลายคนนะคะซึ่งทุกคนเนี่ยถูกนำตัวส่งโรงพยาบาลคาโรไลนา Medical Center นะคะอย่างรวดเร็ว โดยทางผู้จัดคอนเสิร์ตเนี่ยถูกตำรวจสอบปากคำอย่างละเอียดค่ะเพื่อที่จะใช้เป็นเบาะแสในการหาผู้กระทำผิดมาลงโทษซึ่งทางผู้จัดงานเนี่ยอาจจะถูกเล่นงานด้วยเนื่องจากมีความละหลวมในการตรวจอาวุธของผู้ที่มาดูคอนเสิร์ตนะคะส่วนสาเหตุที่ทำให้เกิดเหตุการณ์ยิงกันกลางคอนเสิร์ตนั้นเนี่ยก็ยังอยู่ในระหว่างการสืบสวนค่ะ อย่างนี้ถือว่าอันตรายมากๆเลยเนาะ
โอ้ใช่ดีว่ายังไม่มีใครเสียชีวิตนะคะต้องอัปเดตเหตุการณ์กันอีกทีหนึ่งนะ
ใช่